ค่ะ ชื่อนางสาวจิรนันท์ โกนสูงเนินค่ะ
ชลธาร พนมเขตค่ะ
วันนี้จะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ไปค่ายดาราศาสตร์และสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเริ่มแรกเลยก็จะเป็นทางขึ้นเขาค่ะ คือเราเนี่ยจะเปลี่ยนจากรถบัสเป็นเป็นรถหกล้อเพื่อที่จะขึ้นเขาไปที่ศูนย์อบรม แล้วทีนี้ระหว่างทางมันเราก็จะเห็นแบบบรรยากาศที่แบบต้นไม้เยอะมากค่ะ คือด้วยความมันเป็นเขาแล้วมันจะเป็นต้นไม้เยอะมากแล้วเราก็จะเห็นลิงอะค่ะ ลิงลิงตามธรรมชาติมันก็จะมาเกาะอยู่ตรงราวราวสะพาน มันจะเป็นเหมือนทางแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใส่ขอบถนนนะคะราวกั้นถนน นะคะมันจะมีลิงมานั่งเกาะอยู่ซึ่ง ซึ่งมันเป็น เป็นอะไรที่ตกใจเพราะว่าปกติเราไม่เคยเห็นลิงแบบว่าใกล้ขนาดนี้ค่ะคือมันเป็นลิงป่าเป็นลิงธรรมชาติแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะเสร็จแล้วพอขึ้นไปถึงค่ายก็ ก็โรงนอนก็สะอาดดีค่ะโรงนอนสะอาดมีห้องน้ำสะอาดแต่ว่าเสียอย่างเดียวคืออ่า หน้าต่างมันล็อกไม่ได้บานหนึ่งแล้วก็เรือนที่ม หกนอนนะคะค่อนข้างไกลจากหอประชุมซึ่ง เวลาเราเดินไปกลับระหว่างหอประชุมกับโรงนอนนะคะมันค่อนข้างใช้เวลา ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนพอทำพิธีเปิดเสร็จก็จะเป็น จะเป็นอ่าไปเดินป่าก็รู้สึกประทับใจค่ะก็คือพวกหนูจะมีพี่พี่นำทางแต่ว่าพอตอนแรกอะพวกหนูไม่รู้ชื่อพี่เขาแต่ว่า ก็ก็ไม่รู้ชื่อแต่ว่าเห็นพี่แกใส่เสื้อหมีก็เลยเรียกแกว่าพี่แบร์แล้วแกก็น่ารักมากที่แบบว่ายอมให้เรียกว่าพี่แบร์ทั้งๆที่ความจริงแกชื่อพี่หนามใช่ค่ะแล้วแกแบบอธิบายดีมากอธิบายละเอียดมากเลยว่าเดินไปเห็นรอยเท้าหมีอะไรเงี้ยแกก็จะอธิบายเดินไปเจอต้นไม้อะไรที่มันจะมีแบบเฉพาะในป่าค่ะแกก็จะอธิบายว่าเออเนี่ยอันนี้มันเป็นต้นอย่างนี้นะมีที่มันเกิดขึ้นแบบนี้เพราะว่าอะไรมันทำไมถึงต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จะเล่าพฤติกรรมของสัตว์อย่างเช่นเวลาเราเดินป่าเงี้ยแกก็จะสอนว่าแบบ ทางอ่ะมันจะมีสองทางคือมีทางของสัตว์กับทางของมนุษย์แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าทางที่เราจะไปเนี่ยเป็นทางของสัตว์หรือของมนุษย์ก็แบบว่าคอยสังเกตว่ามันเป็นทางมนุษย์หรือเปล่าหรือว่าเป็นทางสัตว์เข้าใจไหมคะคือสัตว์มันจะเดินคนละทางกับมนุษย์คือถ้าสมมติมันมนุษย์เดินเนี่ยมันจะมีทางของมนุษย์เวลาเราเดินเข้าป่าแต่ว่าพวกสัตว์ป่ามันจะมีทางเดินของมันเองที่ไม่ใช่ทางเดียวกันกับมนุษย์เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไปเดินในทางของป่าเนี่ยเอยของสัตว์ป่าเนี่ยเมื่อเดินถึงสุดทางแล้วมันจะเป็นทางตัน มันจะเป็นป่าแล้วมันจะไปต่อไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นทางมนุษย์มันจะมีเหมือนรอยทางเดินนะคะแต่ว่าถ้าเป็นสัตว์มันจะมีแค่บางช่วงแล้วมันก็จะหายไปเลยเพราะว่าสัตว์เขาก็เราอาจจะเจอสิ้นสุดที่โพรงสัตว์หรือว่าที่อยู่ของเขาอะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะเกิดอันตรายเขาก็จะสอนว่าแบบต้องดูยังไงแล้วก็อธิบายว่าอันนี้เป็นรอยเท้าสัตว์ของอะไรแล้วก็เหมือนสอนพฤติกรรมของสัตว์ว่าทำไมหมีต้องปีนต้นไม้เพราะว่ามันจะขึ้นไปกินผึ้งอะไรแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็จะแบบจะให้ดูรอยหมีเดี๋ยวหนูหนูถ่ายไว้ด้วย แล้วก็พอเดินไปก็จะเป็น คือรู้สึกประทับใจตรงนึงที่ว่า เขาเราไปกันเป็นสีค่ะ ไปกันเป็นสีไปกันเป็นกลุ่มแล้ว แล้วรู้สึกว่าทุกคนในกลุ่มเนี่ยช่วยช่วยเหลือกันดีมาก พี่มหกดูแลน้องมสี่มห้าดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าเป็นการที่เราไปกับน้องๆ แล้วมันทำให้เราสนิทกับน้องๆมากขึ้น เพราะว่าเราได้คุยได้แลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอ พอเรา จะข้ามมันจะมีช็อตสุดท้ายก่อนที่จะออกก็จะเป็น ข้ามแม่น้ำซึ่งมันจะมีท่อนไม้ประมาณสองท่อนวางอยู่แล้วก็ให้เราข้ามไป ซึ่ง อุปสรรคของเราก็คือ สีที่ไปก่อนหน้าเราค่ะเขาเอาโคลนที่มันติดกับรองเท้าเนี่ย ไปติดกับขอนไม้ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้ขอนไม้เนี่ยลื่นมาก เราเราก็เลยต้อง ยิ่งระวังตัวเป็นพิเศษ เพราะว่า พอมันมีโคลนแล้วมันโอกาสที่มันจะตกลงไปเนี่ยง่ายขึ้น แล้วทุกคนก็ช่วยกันดีมากค่ะแบบว่า ช่วยกันบอกน้องว่า อย่าเดินไขว้ขานะให้ค่อยๆเดินมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนทำงานกันอย่างสามัคคีน้องก็เลยทุกคนก็เลยสามารถผ่านจุดตรงนั้นมาได้โดยที่ไม่มีใครตกน้ำเลยค่ะ เสร็จแล้วก็พอออกมาจากป่าก็จะเป็น กินข้าว กินข้าวตอนเย็นก็ อร่อยดีค่ะ เป็นต้มไก่กับไก่ทอด แต่ว่าเพื่อนเพื่อนบอกว่าไก่ทอดมันเค็มแต่หนูชอบกินไก่ทอดเค็มๆหนูว่ามันอร่อยดี แต่เพื่อนบอกว่ามันเค็มแต่หนูรู้สึกว่ามันอร่อยค่ะ แล้วก็ส่วนกิจกรรมตอนกลางคืนก็อย่างที่เพื่อนบอกมันยังขาดความน่าสนใจ คืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยช่วงอายุที่เราเนี่ยอยู่มปลาย แต่ว่าช่วงอายุของวิทยากรเนี่ยอาจจะเป็นคนวัยกลางสี่สามสิบถึงสี่สิบอย่างเงี้ยค่ะเหมือนอายุของเรามันค่อนข้างต่างกัน มันก็เลยอ่ามันความสนใจเรามันก็เลยเป็นไปคนละอย่างอะค่ะ มันก็เลยยังขาดความสนใจตรงนี้อยู่ แต่ก็กิจกรรมการประกวดชุด คืนนั้นจะมีการแต่งตัวเป็นอ่าในในธีมคริสต์มาสซึ่งมีการประกวดชุดก็โอเคค่ะ สนุกดี มีการให้ของรางวัล มีการถามคำถามก็สนุกดีค่ะ ส่วนตอนเช้าก็ เอ้ยตอนกลางคืนก่อนหกมหกทับหนึ่งเนี่ยจะนอนนอนลงนอนเดียวกับผู้ชาย แล้วมันจะมีประตูกั้น แล้วประตูมันก็จะเป็นแค่ไม้อัดบางๆอะค่ะ แล้วก็มีประตู แล้ว โรงผู้ชายอะค่ะ เสียงดังทั้งคืนเลย อยู่กลางคืนก็หวาดระแวงทั้งคืนร้องเพลงในห้องน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ คือไม่ได้นอนเลย ไม่จริงไม่จริงโจว่าร้องเขาได้ยินเสียงโจ คือ ร้องเพลงค่ะ แล้วทางนี้ก็เลยแบบนอนไม่ได้ แต่ว่าเราก็อยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขค่ะ ด่าไปสองรอบแล้วก็เงียบ แต่ว่าได้ได้ยินได้ได้ยินเสียงกลด้วยค่ะ เพื่อนได้ยินเสียงกลด้วย ส่วนตอนเช้าก็ ก็โอเคดีค่ะกับข้าวอร่อย
ตอนเช้าจะมีกิจกรรมการดูนกค่ะ โดยจะแบ่งตามสีกันค่ะ ซึ่งสีที่พวกเราได้รับคือสีฟ้านะคะ นกที่พวกเราพบจะพบเป็นห้าชนิดนะคะ มีทั้ง นกแซงแซวนกพญาไฟ นก แก๊กแบบมีเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งการที่จะเจอนกได้เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่สภาพอากาศแล้วก็ดวงของเราด้วย
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอ่าตอนกลับลงมาก็ขึ้นรถเวียนหัวดีค่ะ แต่ว่าก็ยังเห็นธรรมชาติ บรรยากาศข้างๆก็โอเคดีค่ะ เจอลิงเยอะกว่าตอนขาขึ้นไป ลิงแบบว่าเรียงรายตามทางเลยค่ะค่ะก็
ขา ขากลับจะมีการแวะ ที่อ่างเก็บน้ำ
และ อ่างเก็บน้ำสายสองค่ะ มันจะเป็น ที่มันจะเป็นอ่างเก็บน้ำของ ของใครสักคนแต่ว่าชื่ออ่างเก็บน้ำสายสองมันมาจากนามสกุลของของผู้ตั้งอ่างเก็บน้ำนี้ค่ะ ซึ่งบรรยากาศดีมากค่ะ แบบว่า เย็นตอนช่วงนั้นจะจะ อากาศจะไม่ได้ร้อนแล้วก็ไม่ได้เย็นมาก จะอากาศดี ค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดแต่ว่าก็อากาศดีอยู่ค่ะ เสร็จหมดแล้วค่ะ
ชื่อ ชื่อ ชื่ออะไรเอ่ย
จิรนันท์ค่ะ
นามสกุล
โกนสูงเนินค่ะ
ชลธารพนมเขตค่ะ
ชลธาร นามสกุลอะไรนะ
พนมเขตค่ะ
พนมเขต โอเคมหกทับหนึ่งโนนสูงสนีวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกสี่มาเล่าประสบการณ์ การเข้าค่ายล่าสัตว์และสิ่งแวดล้อมที่ศูนย์อบรมกรมป่าไม้ที่สองปากช่อง ที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ